Sure อับ
กูรับได้ปะ รับได้ปะ
เมื่อวานไปหาหมอเป็นไงบ้าง
ไลฟ์นะ
หมอบอกว่าให้ลองนวดคลึงก่อน เดี๋ยวก็หาย แต่ถ้าไม่หายก็ให้ไปผ่าตัดอีกที
กำลัง นี่ค่ะอยู่กับแอร์นะคะ
โอ้โห แก้ม แต่ว่าอาหารฟรีที่พักฟรีฉันก็เลยสมัครมาเลยอะ
โอ้ยแล้วนี่ก็มีแค่โอกับปีจะหาคนอีกสองคนจากไหน อืมและนี่คือแอร์โอ
ใช่
ฉันบีแล้วก็คือเลิศอ่ะฉันก็บี
ชีวิตจริงคือโอเลยอะ แต่ไม่โอเค
ว้าวเหล่ท่อหล่อเท่มาเลยค่ะ
โอ้โห
ว้าว นี่คือเขาเล่นได้เหรอพอเขาเข้าซีนพวกเขาเล่นได้เลยเหรอ
ใช่เขา professional
เลิศอ่ะ ทุกคนวันนี้เชลมือใหม่มาก
ความ ความหล่อมาเลยอะ
เชลมือใหม่มาก
นี่ เสยผม
อ่า
กินอะไรหรือยัง ยัง มีแต่เอ็มร้อยตอนเนี้ย
เออจริงๆเลยเราต้องกินเอ็มร้อย
หิวหิวข้าวอ่ะ
หิวที่ไม่กินข้าวเหรอ
รู้สึกปะ
เขาเหมือนมีข้าวให้ไหม
มีมีมีแต่ว่า ไม่รู้มียัง
เลยท่อหล่อเท่มาเลยครับนี่เออเออ
ฉันสายตาสั้นอ่ะ ฉันมองไม่เห็นไอเบลอืมมันแบบมันเบลอไปหมดเลยอะ
อ่ะจริงเหรอ อ่ะ เนี่ยเขากำลังเดินเข็นแล้วเหมือนกำลังจะบินอ่ะ ตรงนี้นี่ทำเป็นเหมือนแบบ ซี เอ็น ซี โอ เข้างานได้เลยนะตรงเนี้ย
เนาะ
จริง
ถ่ายที่ไหนมอศรีปทุมตลอดไป <laughs> ตลอดกาลนานเทิน
ที่นี่ที่เดียว
ใช่ที่นี่ที่เดียว ใครที่อยากจะส่ง food support หรือให้กำลังใจ
ส่งมาได้เลยค่ะตึกสิบเอ็ด
ส่งมาได้เลย
ตึกสิบเอ็ดศรีปทุมค่ะตอนนี้
<laughs>
ต้องการข้าวปลาอาหารจำนวนมาก
ใช่
ฉันสั่งขนมไข่มาให้กินแหละ
ต้องการเด็กเอ็น มา entertain พี่หน่อย
ใช่ วันนี้เชลเชลจะไม่ได้นอนนะคะทุกคนเพราะว่าเสร็จจากตรงนี้ไม่รู้ตีเท่าไหร่แล้วรถมารับตีห้าไปต่อเชลอาจจะตุยเย่ไปแต่ในเบโก Miss you too
ก็ต้องโดบแล้วแหละ
ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หนาวไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเอ็นอ๋อ มีแฟนแล้วไม่ต้องมานะ
เอ้า <laughs> พี่ขอเลยเหรอ
จริง อย่านะคะ มีแฟนแล้วไม่ไม่ไม่หาเรื่องให้พี่นะ
ต่อไปเป็นของพี่แอร์กับของพี่มิเชลนะครับ
ครับ
ตรงนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ครับผม
ยังไม่ได้อ่านเลย หา จะหาสอง
ก๊อฟไม่มาก๊อฟมาค่ะก๊อฟเล่นอยู่กับเบลจำถูกคนแล้วใช่ปะใช่ปะเนี่ย คือ เอิญทั้งสองคนที่เรารู้เอิญคนนั้นก็มีแฟน คนนี้ก็มีแฟน ถูกไหมล่ะ มีแฟนแล้วไม่เอา เป็นเมียน้อยไม่เอา พี่เป็นอะไรคะพี่เป็นคนครับ
ทำหน้าทำตา เอารถหน้าเอารถเฉียวหน้า
พี่สวยจังสวัสดีครับผมสวัสดีครับไอ้เก้า เรื่องนี้ออนตอนไหน อ่าหนังเราจะออนทุกจันทร์พุธศุกร์ค่ะ
ไหนจะไม่ใช่
รอชมนะคะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้มีเพิ่มนิดนึงครับ
ได้ครับ
เป็นอันเดิมเลยครับแต่ว่าขยับมาข้างบนด้วย
อ๋อ
เป็นพอ อันนี้ครับ
ขอชื่อปุ๊บเลย
อัน ใช่อันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ มีด้วยครับ
พี่ชาลีสวัสดีค่ะ
เป็นเดี๋ยวเป็นอันนี้ครับเป็นพี่มิเชลกับพี่แอร์ตรงนี้ฮะ ถึง
อ
ถึงถึงอันนี้เลยครับ
ืมโอเค
ใช่ครับเดี๋ยวเป็นอันนี้อันนี้ก่อนครับ
อันนี้ก่อนเหรอแล้วอันอันนี้ครับ
ใช่ครับ อันนี้อันนี้เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวขอเอา
ใช่
หน้าหก หน้าหก
เป็น สี่จุดสอง ครับเป็นอันนี้
อืม
ตั้งแต่
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่เบลเขาจะแนะนำตัวแล้วพี่ก็พูดขึ้นมา
ได้ครับ
เดี๋ยวใช้กระเป๋าเหมือนเดิมด้วยนะครับ
อ๋อได้ครับ
คือต้องแบบหยีตาสุดแบบมองสายตาสั้นมาก
บ๊ายบายทุกคน ไปก่อนดีกว่า
มองไม่เห็นใครเลย
บ๊ายบายค่ะ แต่ต้องเข้าซีนแล้วนะ ต้องเข้าซีนแล้วทุกคนบ๊ายบาย อ๋อเหรอตรงนี้เหรอ
ส่วนเอยเออเลย
ได้เหรออ่ะอ่ะงั้นอยู่ก็ได้ กันอยู่ก็ได้
รับ
ยืนตรงนี้ ต่อจากที่เราเดินออก เราเหมือนพี่แอร์ กัน เมื่อกี้เราก็เขินๆก็มองพี่กอบมาปุ๊บ ทีนี้จังหวะที่เราออกมา พี่เบลเขาก็เดินมาพอดีปึ้ง เราก็เลยก็เลยเห็นว่า หน้างอนงอนเราก็เดินต่อ ใช่ครับ
อันนั้นเป็น <laughs> อันนั้นใช่ไลฟ์ไหม
ครับ
โอเคไหมลูก
ครับผม